คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก พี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 อีแหลกพีพีพีอีแหลก
สุกี้สุกี้ สุกี้กึด
ทำไมคึกจังวะไปเลยเหรอ
กึดกึดไว้ไปกึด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 เฮ้ยเร็วเร็วดิ
ผมเร็วๆด้วยนะ ถึงแล้วร้านสุกี้ครับผมนี่เลย
อีกสุกี้หนึ่ง
แล้วนี่มีสุกี้เหรอพี่
ใช่แต่ อีกสุกี้หนึ่ง
อีกสุกี้หนึ่ง
แป๊ก แล้วเล็กคิดไปถึงไหนอ่ะ
เออ
ก็อีกสุกี้หนึ่ง
อีกสุกี้หนึ่ง
เอางี้
อ่ะ
ถ้าผมโดนอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวผมกินสุกี้นี้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปอีกสุกี้หนึ่ง
เอาเรามากินที่นี่ก่อนไปนั่งกินก่อนหิวแล้ว
โอเค แป๊กไปแป๊ก
โอ้โห ตอนนี้ข้ามตอนการสั่งมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะเข้ามาผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันคืออะไรผมเลยบอกเอาทุกเซตทุกเมนูมาวางไว้เพราะผมอยากจะกินแต่ปัญหาของการข้ามขั้นตอนคืออะไรรู้ป่ะพี่เล็กก็ไม่สามารถรู้เลยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรียกเชฟเข้ามาถามดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
แอนค่ะ
พี่แอนผมไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรบ้างพี่อธิบายให้ผมฟังสักนิดนึงดิ
ของนีโอนะคะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนเมนูใหม่ เราจะเน้นหน้าตาของอาหารให้สวยงามขึ้นแล้วก็เราจะเน้นชุดที่ลูกค้าสั่งเยอะ
อ๋อ
แล้วก็เน้นความหลากหลายเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วก็ยังคงความเป็น homemade ตามคอนเซ็ปต์ของร้านเรา
แล้วมีมีเมนูอะไรบ้างพี่แนะนำผมสักนิดนึง
ชุดหลักนะคะจะเป็นชุดชุดนีโอ
อันนี้ชุดหลักนะ อันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ชุดนีโอจะเป็นชุดใหญ่ของเรา
นี่
ซึ่งตัวนี้เราจะเน้นตัวที่ขายดีของเราเอามารวมอยู่ในชุดนี้แล้ว
เรียกว่าชุดนีโอชื่อเดียวกับร้านเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ต่อครับผมมีชุดอะไรอีก
ค่ะชุดต่อไปก็จะเป็นชุดประหยัด ก็จะรวมพวกหมู หมูสไลด์ เบคอน หมูนุ่ม พวกนี้
อืม
ชุดไหหลำค่ะ ชุดไหหลำก็จะเป็นชุดที่ขายดีของนีโอ
ฮะ ครับผมนี่ชุดไหหลำ
ค่ะ
ครับอันนี้คือชุดที่ขายดีของนีโอสุกี้นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นชุดสุกี้โบราณจะมีหมู หมู หมูนุ่มตับหมูปลาหมึกกรอบ
หมูนุ่มตับหมู
เนื้อกุ้ง
กุ้ง
ต่อไปชุดต้มยำ จะเน้นความจี๊ดจ๊าดนิดนึง
เฮ้ย มีจี๊ดจ๊าดเนี่ย
เราจะเสิร์ฟพร้อมน้ำพริกเผาด้วยชุดนี้
มีหมูสไลด์
ค่ะ เบคอนสด
ไม่เอาเบคอนสด
กุ้งลายเสือหมูนุ่ม
กุ้งลายเสือ อืม
ค่ะ
ชุดต้มยำนะ
ตัวนี้จะเข้ากับน้ำซุปต้มยำเป็นอย่างดีเลย
น้ำซุปที่นี่มีอยู่
สามแบบค่ะ
สามแบบสี่นี่กำลังคิดสูตรใหม่อยู่น้ำซุปอะไรบ้างพี่
ใช่ ใช่ ซุปไก่ค่ะ
ซุปไก่
รสชาติกลมกล่อม
กลมกล่อมเลยแล้วมีอะไรอีกพี่
ค่ะ ซุปต้มยำ จะเผ็ดเปรี้ยว หอมกลิ่นเครื่องเทศ
อ๋อเอาไปกินกับชุดต้มยำเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะแล้วก็อีกอันนึงคืออะไรพี่
เอ่อเป็นน้ำซุปชาบู อ่า มันจะเป็นน้ำซุปที่เราสั่งหัวหัวซุปมาจากญี่ปุ่นเลยโดยตรง
สั่งหัวซุปมาจากญี่ปุ่นนะฮะซุปชาบูน่ากินมากๆเรามีเซตอะไรอีกครับพี่
ใช่ นี่เลยค่ะ เข้ากับน้ำซุปชาบูเลย
ตรงหน้าแป๊กครับผมที่เห็นนะระวังร้อนนะพี่
จะมีทั้งเส้นอุด้ง อุด้งวากาเมะ แล้วก็ตัวแครอทที่เราทำให้มันเป็นคอนเซปต์เดียวกับว่าเป็นเส้นค่ะ
แค่นี้พี่เล็กก็อิ่มแล้วครับผม
ชุดไต้หวันค่ะ
นี่ครับชุดไต้หวันครับเหมาะกับคนใต้ถุนอย่างผม
จะมีพวกเต้าหู้ทรงเครื่องหมูสไลด์
ล้อเล่นครับผม อ๋อ
ปลาสอดไส้ชีสแล้วก็ไข่ปลาคริสตัลลาวาตัวเนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อพิเศษหน่อยตัวนี้จะเป็นเนื้อวากิวใช่
นี่เนื้ออะไรฮะ ครับผมเนื้อวากิวครับผม
เนื้อวากิวตัวนี้เหมือนละลายในปากเลยใช่ตัวนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้ค่ะ
จริงนะฮะ เฮ้ย
ชื่อจริงๆเขาชื่อ brisket ค่ะเนื้อ brisket ตัวนี้
นี่เป็นเนื้อออสเตรเลียนะฮะ
อ๋อคล้ายๆกับสามชั้นของวัวค่ะจะเป็นตัวใหม่ของนีโอจะเป็นกุ้งลายเสือค่ะตัวกุ้งลายเสือ
อุ้ย
ซึ่งตัวนี้สุกมาแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลาลูกค้าทานก็เอาจุ่มลงว่าแป๊บเดียวสักห้าวิสิบวิแล้วก็ขึ้นได้เลยทานได้เลยตัวอูด้งวากาเมะค่ะตัวนั้นนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
จริงอะฮะ อันนี้นะ อุด้งนี่จริงๆมันสุกยัง
อ๋อมันสุกแล้วแต่ว่าถ้าจะให้อร่อยก็คือไปลวกอีกรอบหนึ่งเป็นลูกชิ้นนีโอค่ะจะเปลี่ยนหน้าตาของเราจากที่เดิมเมื่อก่อนลูกชิ้นจะต้องเป็นลูกกลมๆแต่ตอนนี้เราใส่มาในกระบอกคาลามารี่ค่ะเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดมันจะมีผง
ฮะ นะฮะ
lemon pepper ด้วย
อืม
ปอเปี๊ยะแฮมชีสค่ะตัวนี้ข้างในจะเป็นมอสซาเรลล่ากับตัวแฮม
ฮะ
ตัวมอสซาเรลล่าชีสแผ่นปกติเวลาเราเจอตามร้านอื่นเราจะเจอแบบตัวแบบเฉดแต่ว่าของเราจะมาเป็นแผ่นเลยให้ลูกค้ากินแบบเต็มปากเต็มคำเลยตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทรงเครื่องทอด
เฮ้ย เขาบอกเวลากินน่ะให้กินทั้งคำ ชอบมากเลย น้ำจิ้มมีอะไรบ้างเยอะนะฮะ
น้ำจิ้มจะมีเจ็ดแบบอันนี้จะเป็นตัวน้ำจิ้มกวางตุ้ง
อันนี้กวางตุ้งก็คือน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมรสชาติดี
น้ำจิ้มต้มยำ
ต้มยำ
จะเน้นเผ็ดเปรี้ยวตัวต่อไปเป็นน้ำจิ้มไหหลำค่ะตัวนี้เป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ต่อไปเป็นน้ำจิ้มชาบูนะคะตัวนี้นะต่อไปเป็นตัวแต้จิ๋วตัวนี้จะเน้นถั่วลิสง
นะครับผม มีถั่วลิสงนะครับ
ใช่ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มไต้หวันค่ะมันจะมีน้ำพริกเผา
อ๋อแล้วมีอะไรครับผม
ตัวตัวสุดท้ายเป็นซีอิ๊วขาวพิเศษค่ะตัวนี้
พิเศษตรงที่มันอยู่ในถ้วยไงไม่ได้อยู่ในขวด จริงๆเขามีหลายเซตตรงนี้ผมขอเคลียร์ก่อนได้ไหม เดี๋ยวค่อยเอาเซตที่เหลือมาเราก็ระหว่างรอเชฟไปเตรียมชุดที่เหลือนี่แสดงว่าการกินฉลาดขึ้นเอาของที่ลงได้ลงไปก่อนนะครับ นะครับอ่ามา
เสียงกรอบมาก
อือหือ อร่อยจริงอ่ะ อืม เก็บไปในจานนะครับผมเอาอ๋อลูกชิ้นลงไปก่อนใช่ไหม
เซตอะไรนี่เซตอะไรนี่เซตอะไร
อ่า อืม
ไม่ต้องบอกนะเชฟไม่ต้องบอกนะครับ
ระหว่างรอให้มันเดือดนะครับ ปลาหมึกครับหมึกทอด พี่มีกระมังไหมฮะ
โอ้ถ้วยชาบูเหรอ
โอ้ โอ้ถ้วยสำหรับผมใช่ไหมครับ ดีมากครับผม เรามาโกยให้หมดหม้อครับผมจิ้มแต้จิ๋วครับผม อืม หอยหลอดอร่อยเลย
ตายแล้ว
นี่ครับจิ้มกับน้ำจิ้มต้มยำต้มยำนี่
ไฟฉ่ำมาก
โอ้น้ำจิ้มต้มยำอร่อยว่ะ รสชาติจัด อืม อ่าน้ำจิ้มต้มยำนะครับผม มีสาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะเพิ่งเปิดและที่เชียงใหม่เนี่ยเดือนพฤศจิกานะ
ครับ
จะมีสาขาหนึ่ง
ครับที่ไหนครับพี่
ที่อะไรนะเซ็นทรัลเฟสติวัลป่ะแบ็คจัดให้สวยขนาดนี้เหรอ เรียงการจัดพ็อปขนาดนี้เลยเหรอ
ศิลปะศิลปะลองดูลองดูที่ลองดู อืม
ชีสกับเส้นรวมกันดูดิ เด่นน้ำจิ้มกับน้ำซุป
อืม
คนธรรมดาเชื่อป่ะเจอถ้วยนี้ไปอิ่มนะฮะ
ครับ แล้วพี่อ่ะ
อิ่ม <laughs> ไม่มีทางตราบใดที่ยังกินไม่หมดนะฮะยังไม่รู้ว่าเมนูในนีโอสุกี้มีอะไรบ้างผมจะอิ่มไม่ได้
เฮ้ย
อืม
น้ำหวานหวานมาแล้วครับพี่พี
อื
นี่
ม
หวานหวาน
อืม ดึบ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  อืม
ทำก็สวย
เอาแบบทั้งแผ่นห้าอันเลยพาพาพาอย่างนี้เลย
นี่วากิวนะครับ
วากิวครับผม แล้วยกขึ้นมานะครับผม
ครับโต
นี่ครับผม ให้ดูกันดึกดึกตายแน่นอนแล้วดูคำ เนี่ยแหละชอบอันเกี้ยนุ่มอ่ะเนื้อวากิวออสเตรเลีย
เอาละ
โชยมอส
ตายแล้วคำนี้ คำนี้ให้ห้าดาว
อันนี้เดี๋ยวรอระหว่างนี้เราก็ลงของกินเล่นไปก่อน ครับระหว่างเอาขึ้นโอ้โหดูควัน แล้วก็กินทั้งก้อนเนี่ยว้าย
ลองดู
ร้อนก็ตายเลยครับผมข้างในร้อนครับผม อืม
ยืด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 มันยืด
อืม ครับผม อืม ระหว่างรอสุกนะครับผมก็กินเกี๊ยวกินอะไรเล่นไปก่อนฮะ โอ้โห อ๋อนี่เวลาคนไข่เสร็จแล้วขึ้นมามันจะเป็นก้อนอย่างนี้นะฮะแล้วข้างในก็จะมีเนื้อกุ้งมีเนื้อหมูนุ่ม อย่าดูกลางคืนนะ อืม
ต่อคิวแล้วต่อคิวแล้วต่อคิวแล้ว ตูม
เออวันนี้น่ารักเว้ย อืม
ไม่เคยเห็นขนาดนี้เลยค่ะ
การกินเยอะจริงๆแล้วอ่ะมันกินได้แต่ให้รักษาสุขภาพแล้วก็ไม่ควรจะเลียนแบบ แต่ตะกี้ชอบวากิวออสเตรเลียมากนุ่มมาก อืม อืมเดี๋ยวผมจะมีเกมให้เล่นท้ายรายการ เราก็พยายามเคลียร์ไปทีละจานนะครับ ชาใบเตยเหรอคะอ๋อ ชาใบเตยค่ะ น้องเคลียร์กุ้งนะครับผม อืม กุ้งลายเสือ มันแกะหัวดึงหางจบเลย มาทั้งที challenge กันหน่อย
เฮ้ย
เรียกเชฟเลยดีกว่าป่ะ
ครับ
เอาจะได้เสียเวลาเชฟครับผมเชฟแอนครับตรงนี้ไม่หนำใจผมแน่นอน challenge กันหน่อยไหมแต่ผมไม่ขออะไรมื้อเนี้ยเดี๋ยวคิดตังค์ไปปกติผมขอสักนิดนึงให้ลูกเพจหรือคนที่ติดตามผมอยากให้สัมผัสอย่างนี้บ้างมีรางวัลให้สักหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เชฟจะให้เป็นอะไร
เป็น gift voucher สามร้อยบาทจำนวนสิบห้ารางวัล
ให้สิบห้ารางวัลเลยเหรอแต่ผมต้องชนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> challenge อะไรได้บ้าง
เอาเป็นตัวเนื้อเสือร้องไห้สิบจาน
เสือไม่ร้องไห้กลัวแต่จะร้องไห้ <laughs> เชฟจัดเลย
ได้ค่ะ
ได้ฮะ
พี่ขออะไรอ่ะ
ขอให้เทพกินจุเข้าสิงพี่เล็กเมื่อกี้ผมโดนไปกี่ชุดแล้วอ่ะนี่เราเปลี่ยนน้ำซุปเรียบร้อยแล้ว
เป็นน้ำซุป
ต้มยำ
ต้มยำ เอาไปแล้วอุ้ยอุ้ยไม่ร้อนเหรอนะ
โอ้โห
อืม อืมหมดไปแล้วหนึ่ง พี่กินทีเดียวเลยเหรอ ใช่
อร่อยเลย น้ำซุปต้มยำใช้ได้นะ
เรื่องกินเขาเยอะ
โหมันนิ่มจนขนาดบึ๊บบึ๊บกลืนเออ
รอ งับเข้าไปแล้ว
อืม เพื่อแฟนคลับพีทอีทแหลก อืมใครที่อยากมากินนี่ brisket หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียดู ถ้าเชฟไม่กินอะไรเลยกินแต่อันนี้อย่างเดียวเชฟจะกินได้กี่จานเอา
ประมาณสองจาน
จริงเหรอแล้วทำไมเชฟผอมได้ไงวะ <laughs> แต่พอเข้าปากปุ๊บมีความสุขปั๊บ อืม เป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดในร้านนีโอสุกี้เนื้อ brisket Tiger Claw เสือร้องไห้ของเราจากออสเตรเลียตอนนี้เอาใจช่วยผมทั้งร้านเลย มาแล้วมามามาแล้วครับผม แปดครับผมมามาไว้อะไรผมกันนะฮะ อืม อืม อืมอร่อยครับ ครับผม อืม เหมือนเพิ่งกินจานแรกเลย โอ้ยปากกูดีๆที่หนึ่งแหละ แปลกนะยิ่งกินเยอะยิ่งอร่อย จานสุดท้ายนะฮะอันนี้หมายถึงว่าใน challenge นะ อืม อืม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 
คำสุดท้าย หมดแล้
อื
ว
ม
ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย
ยังไม่หมดเท่านี้อ่ะงั้นลงรวมกันไปเลย ใส่รวมไปอีกสามชุดนะฮะพี่กติกาให้พี่หน่อยวันนี้
เมนูที่พี่พีชชอบมากที่สุดในร้านนีโอสุกี้คือเมนูอะไรตอบมาเลยสิบห้ารางวัลแรนดอม
รางวัลละ
สามร้อยบาทร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจครับ
Facebook แฟนเพจ Facebook นะครับผมตอนนี้มาแต้จิ๋วกวางตุ้งแล้วก็ต้มยำอยู่ในหม้อ
มันมีเมนู signature เขานะ
มีเหรอ
ผมอยากลองอ่ะสั่งให้ผมกินได้ปะ
มีป่ะ
เออ
เดี๋ยวเรียกเชฟมาถามเดี๋ยวเรียกเชฟมาถามหน่อยเชฟครับ signature มันคืออะไรเชฟ
เราจะมีเจ็ดรายการนะคะ จะมีกุ้งทรงเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งบดล้วนๆเลย แล้วก็เจ้าสมุทรจะเป็นกุ้งปลาปลาหมึกหมูสวรรค์พริกไทยดำแล้วก็จะมีหมูสวรรค์ข้าวโพดแครอท
อ๋อ อ่า ครับผม อ่
หมูสวรรค์ไข่แครอทต้นหอม แล้วก็ตัวล่าสุดก็จะเป็นหมูสวรรค์มอสซาเรลล่าชีส
อืม
มันจะเป็นก้อนกลมๆให้ลูกค้าคลุกผสมคลุกเคล้ากันเองแล้วก็ใส่ลงหม้อ
แล้วที่เห็นผมกินวันนี้ทุกๆอย่างคือวันนี้ผมมากินทั้งนีโออ่ะโดนผมทุกเมนูแล้วอ่ะ มีเหมือนกันทุกสาขาใช่ไหม
ทุกสาขาค่ะ
อืมสิบห้ารางวัลอ่ะถ้าใครได้เอาไปใช้สิทธิ์กันนะครับถ้าไม่ใช้ที่เสียดายนะอุตส่าห์ให้ไปจริงๆนะแล้วมีของหวานไหมเชฟ
นี่ค่ะ ถ้าแนะนำก็จะเป็นตัวไอศกรีมวานิลาโรตีกรอบ
เดี๋ยวให้พี่เทปจัดของหวานผมกินหน่อยให้เทปฝากร้านหน่อย
นีโอสาขานะคะ มีทั้งหมด สิบเก้า สาขานะคะ สะดวกสาขาไหนไปได้เลย
อืม
คุณภาพเหมือนกันทุกสาขา
อ
อร่อยเหืมือนกัน
ม พอตะกี้เชฟตื่นเต้นเชฟบอกว่าเขาบอกนีโอสาขาไม่ใช่นีโอสุกี้
อืม
มีสิบเก้าสาขาใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับผมให้ไปตามแฟนเพจ
ครับ ครับ
Facebook Neo Suki หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับ นีโอ สุกี้ ดอท คอม นะครับผมเข้าไปติดตามได้เลยว่ามีที่ไหนบ้างแล้วไปลองนะครับสำหรับคนที่อยากได้บัตรฟรี
ใช่ครับผม
ใช่ครับจำนวนสามร้อยบาทจำนวนสิบห้ารางวัล
ครับ
ผมชอบเมนูไหนที่สุดใน Neo Suki แล้วผมจะสุ่มตรวจนะครับแล้วเข้าไปประกาศที่แฟนเพจ Facebook นะครับอย่าลืมฝาก Channel YouTube Peach Eat Laek ด้วยนะครับทาง Instagram Facebook เข้าไปกดติดตาม Follow กันด้วยนะฮะเยอะๆเลยฝากร้าน Neo Suki ด้วยอร่อยมากเดี๋ยวให้เชฟคิดตังค์ดีกว่าอยากรู้เท่าไหร่รบกวนเชฟเท่านี้ครับ
ค่ะ
ไปอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผมนี่กูวิปครีมก่อนเลย
กินนี้ดิมันมาบนโรตี มาแล้ว ร้านเขาไม่แพงนะ
ไม่แพงใช่ไหมเออสบายใจ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เองเออสบายใจ เออสบายใจ ไปไปก่อนเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับผมฝากด้วยนีโอสุกี้อร่อยมากไป แหลกแหลก พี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 อีแหลก แหลกแหลก